เฮ้ยเลนบนเลนบนมีปัญหา ว่าไงครับซิลน้องซิลเซอร์
เฮ้ย อุ้ย
น้องซิลเซอร์น้องซิลเซอร์ แตกสวย สวย สวยอย่างไม่น่าเชื่อโอ้โห สวย ก็กราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับในช่องแอนไลเดอร์นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม
ROV League of Warrior
กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมมาอยู่ในโหมด
5v5 แรง
มาเล่นกับ
เพชร
กันอีกแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ย ก็อย่าลืม
กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
เฮ้ยดีมาก perfect แหลกลวนแหลกลวนมีคนออกอ่ะมีคน AFK ยืนยันให้ตามฉันมา
เอ้า FK ทำไม
จะพี่ให้มันตามพี่มาแล้ว เดี๋ยวมาเลนกลางเฮ้ยมาเลนกลางกับพี่ดิอุ๊ยอุ๊ยมากางก้ามากางก้า มากางก้าหรือโดนไปนัดนึงสวยสวย สวยสวย
เกินบาท
สวยครับน้องสวยครับน้อง
ใช่
สวยได้อยู่ เฮ้ยเลนบนเลนบนมีปัญหาว่าไงครับซิลน้องซิลเซอร์
เฮ้ย
น้องซิลเซอร์น้องซิลเซอร์ แตกสวย สวย สวยอย่างไม่น่าเชื่อโอ้โห สวย จังหวะนี้เล่นกลางยังไงครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไปเลนบน หรือเปล่าหรือว่ายังอยู่เลนเดิม โอ้โหโดนนัดหนึ่งถึงจุก
ดูสู้มาดิครับมาดิครับ
ถึงจุกสวย เลนบนอะเลนบนอะ
โอ้โหโอ้โห
สวย ยังไงหรอ ว่าไงหรอ ว่าไงหรอมากันก้าจังหวะนี้ครับ
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
2-4แล้ว ฝั่งมันยังคิวไม่ได้เลยอ่ะ
อ้าวน่าสงสารน่าสงสาร
โอ้โหแตกไปแล้วป้อมหนึ่งอุ้ย
เอาละเอาละ
มันก็
เอาละหูเจ้าวันนัดเอาก็แตกไปดิ
ยังไงครับยังไงอะครับ
เอายังไงครับติวยังไงครับ
ยังไงอะครับ
แตกไปแตกไป
สวย
เยี่ยม
จังหวะนี้คลิปรอคลิปก่อน รอคลิปก่อนที่จะเข้านะ เฮ้ย
มันจะก้าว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 
ขยะว่ะ ขยะว่ะเออเหอเออเหอเออเหอ
มันก็แตกมันก็แตก
โอ้สวย โอ้สวย อันติพอดี โอ้โห ดีแหละที่เราโลภแล้วไม่ว่าวอ่ะ สวยครับ NATALYA เก็บเรียบจะมีศัตรูที่เราจะต้องกำจัด นั่นก็คือเทวนัท
โบนัสจ้ะ
นั่นก็คือเทวนัทจังหวะนี้ครับยังไง สวยปล่อย skill ไปพอดีโดนพิษนะฮะอุ๊ย ไอคีปนี่มารผจญปั๊มเลือดไปก่อน ไหนไหว
เหลี่ยมหมด
มาเดี๋ยวมันต้องเจอพี่ มากังก้าต้องเจอNATALYAโลกไปหมดแล้วไม่รู้โลกอะไรกลับบ้านไปเถอะน้องเดี๋ยวตรงนี้พี่จัดการเอง
เดี๋ยวผมไม่นี่ วิ่งไปช่วย เฮ้ยพารามาช่วย
ยาพาราเซตามอลยังไงหรอฮะ โอ้โหโอ้โห โดนลุมโดนลุมโดนลุม ปล้งไม่ตาย ไม่ตายไม่ตาย พอยิงไม่โอ้โห ว่าไงล่ะครับว่าไงล่ะครับจังหวะนี้
เฮ้ยวูคอง
ซิลกับมากังก้าแล้วบูคองยังไง
เฮ้ยเพื่อนผมล่องหน
ฉี่เลย สวย เก็บเรียบ
เอาป้อมมัน
เอาป้อมมันละ
ว่าไงคาราว่าไง
โอ้โหโอ้โห ว่าไงหรอครับ
ว่าไงครับคาราว่าไงครับ
นี่แทงจริงปะเนี่ยนี่แทงจริงปะเนี่ยจังหวะนี้ยังไง
ตายครับ
ยังไงครับยังไงครับยังไงหรอยังไงหรอใช้แอนตี้ฉีดนะโอ้โหมังก้ามาจังหวะนี้ยังไง ยังไงครับมังก้าโอ้โหยังไงยังไง พี่ว่าพี่ตายว่ะ เฮ้ยไม่ตาย งง what the fuck งง โอ้โหกลับบ้านเลยครับจังหวะนี้กลับบ้านเลยล้ากันกลับบ้านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจบได้นะจบได้นะจังหวะนี้จบได้ไหมจบได้ว้าว ชนะนะครับตานี้ไหนลองดูซิว่าแรงขึ้นไหม โอ้โหแรงขึ้นครับจังหวะนี้
โก
Silver 2ก็ถือว่าได้อยู่
ของผมซิเวอร์
ว้าวNATALYA ได้ MVP ว้าว
นี่แต่ผมได้ดีเจแลนด์ก็ดีอยู่นะ ก็ดี
เฮ้ยเลเวล15แล้ว
ผมเลเวล19
ก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
และก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ใช่ไหม
ใช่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 
สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปก็รอลุ้นดูนะไป บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ มั่ว